แล้ววันนี้ก็มาถึงพี่น้องวันนี้ที่รอคอย และแล้วก็มาถึงวัน วันที่ฉันรอมาตั้งนานเป็นปี พี่น้องจ๋าสุดท้ายแล้ว Yay Yao ก็ได้รับจดหมายนี่ค่ะ ได้รับอีโพสอีอีเมลวันที่ยี่สิบเก้าจ้ะกะมื้อนี้วันที่เก้า สิบเอ็ดมื้อพี่น้องบ่โดนเลยจ้า วันนี้ที่รอคอยก็มาถึงแล้วนอน ดีใจกันได้จ้า เนี่ยเนี่ยเนี่ยในที่สุดเฮาก็ได้เนาะก็ขอให้ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนที่กำลังต่อสู้กำลังทำกำลังสู้สู้อยู่เดี๋ยวนี้นะคะให้ประสบความสำเร็จให้มาถึงจุดจุดนี้กันทุกผู้ทุกคนสู้กันต่อไปเนาะค่ะเนาะสักมื้อนึงมันก็จะเป็นวันของเฮาเนาะค่ะเนาะวันนี้ที่รอคอย สุดท้ายมันก็เป็นวันของเรา เย้ สุดยอด